นครพาตะลอนวันนี้จะพาทุกท่านไปร่วมทำบุญกับร้านกาแฟนี้ ร้านกาแฟแล้วแต่จะจ่ายเลยจ้า รายได้เพื่อละอ่อนบนดอยสูงนะคะ ไปพบกับคุณอ้นค่ะ เขามีอุดมการณ์ 30 โครงการที่เราจะมาร่วมกันนะคะ ในการช่วยเหลือพัฒนาโรงเรียนนะคะ ให้กับน้องๆ บนดอยสูง ในครั้งนี้มาถึงที่โครงการที่ 17 และ 18 แล้ว แต่เป็นน้องๆ ในจังหวัดพิษณุโลกค่ะ สำหรับทุกท่านที่ไปร่วมนะคะ ในการรับประทานกาแฟร้านนี้ นอกจากความอร่อยที่ท่านจะได้ริมรสกับรสชาติของกาแฟแล้ว ท่านยังได้ทำบุญด้วย เรามาบอกกันหน่อยดีกว่าสำหรับโครงการที่ 17 นะคะ เพื่อสร้างห้องน้ำใหม่นะคะ ให้กับน้องๆ โรงเรียนบ้านน้ำริน อำเภอวังทอง จำนวน 100,000 บาท และโครงการที่ 18 นะคะ ซ่อมแซมอาคารเรียนให้กับโรงเรียนบ้านน้ำพรม จำนวน 80,000 บาท 180,000 บาทเท่านั้นนะคะ ที่เขาจะรับบริจาคในครั้งนี้ สำหรับร้านนี้กาแฟแล้วแต่จะจ่าย ท่านมาดื่มกาแฟแล้วจะจ่ายเท่าไหร่ก็ได้ เพื่อน้องๆ บนดอยสูงนั่นเองนะคะ เขาจะขายตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าถึงบ่าย 3 หรือว่าจนกว่าของจะหมด ตั้งตรงเนี้ยเป็นเวลา 3 เดือนด้วยกัน ถ้าเกิดท่านอยากช่วยเหลือเพิ่มเติม ไม่ต้องรอให้ถึง 180,000 นะคะ ท่านสามารถให้ได้เลยนะคะ สามารถติดต่อได้ที่คุณอ้นค่ะ เบอร์โทรศัพท์ 094-647-7007 นะคะ พิกัดร้านตั้งอยู่ที่บริเวณริมแม่น้ำน่านข้างศาลากลางจังหวัดพิษณุโลก เชิญชวนทุกท่านนะคะ ไปร่วมทำบุญกับการชิมกาแฟอร่อยๆ ของคุณอ้น รวมไปถึงนอกจากกาแฟแล้วเขาก็จะมีชา มีหลากหลายเมนูให้ท่านเลือกรับประทานเลย ไปกันนะคะ กาแฟแล้วแต่จะจ่ายจ้า